เท่าที่แบบครู expect ไว้อะไรเงี้ย แล้วพอมา week นี้มันไม่ใช่ตัวเองด้วยไง
อืม
ก็รู้สึกแบบกดดันว่าแบบ
มันมี
มันจะแย่กว่า week ที่แล้วอะไรเงี้ยก็แย่แย่กว่าจริงๆ
ซุปเปอร์อะไรนะ แต่ยาซุปเปอร์บิวตี้
เนี่ยแหละก็มันต้องมีเปลี่ยนไปเรื่อยทุกคน
แต่ก็ดีนะก็เหมือนกับหาจุดของเราเจอ
หาจุด
<coughs> ฉันต้องได้เป็นเพลงอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ใช่
ล็อกฟัง
เสียงแกแข็งแรงอะฉันชอบอย่างคือแกเป็นคนแบบขยับยังไงเสียงแกไม่ค่อยสั่นอะไม่สั่นเลยด้วยซ้ำเออเป็นคนเสียงนิ่งมากเลยแกนอนร้องเพลงได้ยังไงวะ
อ๋อเหรอ ไม่รู้อะ
เออใช่
ไม่สั่นเลยเออตอนนอนเสียงสั่น
อ๋อ
นอนหนูก็
ปะ
ไม่สั่น
ตกใจไม่สั่นเสียงยังคงที่เลย
ไม่สั่นเหรอ
แกนอนร้องเพลงนี้ขนาดฉันนั่งฉันยังรู้สึกเสียงไม่ค่อยออก
วันเวลาที่เพลิดเพลินไม่เคยหาคนมาไม่เคยหยุด
ไม่เคยลองหรอก
มันวิ่งด้วยแหละแข็งแรง
เออ <coughs> อืม
ขึ้นลุกนั่งอะไรของแกแบบเสียงนิ่งมากอะ
อืม
แกเสียงแข็งแรง
อืม
พี่เรียนร้องเพลงมานานปะ
นานเรียกว่าเรียนตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ เรียนตั้งแต่
มันเสียงดีตั้งแต่ตอนออกัสเลย
ป ป5ป6เรียนถึงตอนช่วงม2พอหยุด
อ๋อ แล้วเรียนคลาสสิกด้วยเหรอหรือไม่เรียนฟังเฉย
ชอบเฉยๆแต่ไม่ได้เรียนเลยไม่มี basic พื้นฐานของคลาสสิกเลย
ๆอืม
แค่เออชอบเพลงคลาสสิกแต่ก็ไม่น่าจะเหมาะกับเรา
ไม่เหมาะเสียงแกต้องเพลงแบบเนี้ย
อย่างเบนซ์อะเหมาะ เออต้องเพลงแบบ
เสียงพลังพลังหน่อยอย่างนั้นนะเพลง
อืม
อย่างตอนที่ออดิชั่นเพลงเร็วแกก็เหมาะนะ เพลงอะไรนะอันนั้นอะ
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงออดิชั่น final อะเพลงเร็วอะ
รักกันไหมเหรอ
ไม่ใช่เอา final audition ดิที่เป็น
โหคงปะ
เพลงโจทย์อะ เพลงฝรั่งอะเออนั่นเสียงนั้นก็เสียงเหมาะกับ
อ๋อ Supreme อืม
สปริงร้องไง
แก I love Supreme อะไรไม่รู้อะ
เออ
เสียงเหมาะมากอะ
อืมน่าจะเป็นแนวนี้แหละเฮ้ยนี่เขาคือ อืม
เฮ้ยมานั่งดู rerun กันเล่นๆป่ะอันที่แล้วอะ
แล้วแต่ดูดูดิ
เดี๋ยวนัดดูกันถ้าว่างอะเออเพราะเราไม่ได้ดูแบบเต็มๆเลยอยากดูเต็มๆบ้าง
เออเนาะก็ว่าง ได้
เดี๋ยวรอครูเงาะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
พรุ่งนี้ได้พัก
เออนอนเต็มที่เลยเหมือนเดิมไม่มีใครปลุกไม่มีตื่น
นอนเยอะๆเที่ยงไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
โหลใคร
เช็คเสียง
คุยใคร
ออกมา
ไม่คุยแล้วเก็บเสียง
แย่งเขาอีกแล้ว
นี่นะพี่พลอยใสอ่ะ เนี่ยเขาเป็นโจ๊กเกอร์ดีกว่า
อืม น้องใจ
นี่แย่มาก อย่าตดนะโจ๊กเกอร์ นี่โกรธจริงๆนะ
มันจะตดใส่แขน
เคยโดนมาแล้วอะโดนยัง
ตดใส่แขนอะ
ตดใส่ก้นเลย นี่มันก็งงเอาก้นมันทำไมวะมันเอาก้นมาติดก้นพี่อย่างนี้ไว้แล้วมันก็แบบ
แล้วก็พูด
ตดใส่หนูโดนแล้ว
ปูด
หนูแบบ
หนูโดนนึกอริยบทแล้ว
<laughs> หนู
รู้สึกรังเกียจมาก
นี่คือการแสดงออกของความรักใช่ไหม
ใช่
รักเราไม่เท่ากัน พอดีกว่า
ง่วงอ่ะขอนอนอ่ะเพลียมากอะ
ง้อมากี่โมง อยากรู้โจทย์
จำพี่ขวัญเมื่อวานได้ปะ ตอนที่แกออกมาฉันเห็นเลยพี่ขวัญแบบชูนิ้วให้แกก่อนเลยเห็นปะ
อ๋อ
เออเขาเห็นแกซ้อมไงเจ๋ง
อืม
คิดถึงพี่ขวัญเนาะ อยากให้แบบพี่ขวัญแบบเข้ามาตลอด
เออ
อืม
เขาเป็นแรงแบบสุดๆเลยอะ
อืมอืมอืม
ชอบเวลาเขาพูด
มันทำให้เรามีแรงฮึด
ยุงกัด
อยากถามพี่ขวัญเรื่องเพื่อนด้วยอ่ะ
เนอะ
เพราะว่าฉันพาเพื่อนฉันคนหนึ่งไปแบบไปวันที่ไปกินเครปกับพี่ขวัญอะแล้วเพื่อนฉันไปด้วยไงแต่เพื่อนฉันก็แบบร้องเพลงเก่งมากอะไรเงี้ยเออแล้วแบบ
อ๋อ
เขาเหมือนก็ผิดหวังเรื่องทำเพลงมาแล้วแบบสุดท้ายไม่ได้ออกเป็นอารมณ์เหมือนฉันอะ เออตอนนี้เขาก็เลยแบบเวงแล้วพี่ขวัญก็เลยเชียร์ให้ไปประกวด
อืม
อ๋อ
เอออยากรู้ว่าเป็นไงบ้าง อยากรู้ผล
ยุงเยอะ
ยุงยังตอมอยู่
เริ่มหายช้ำแล้ว ดูรีรันกันเถอะ
อืม
ดูรีรันกัน
ดูรีรันกันไหม
พรุ่งนี้ดิ
ไม่รีรันของวีคที่แล้วเต็มๆเลยไม่ได้ดูกันเลย
มาปะ
แล้วแต่
ขี้เกียจ
ไม่แคร์
ว่าเดี๋ยวครูเงาะมาแล้วไง
เดี๋ยวรอคงเอามาดูกันละ
เห็นเส้นเลือดเลยอ่ะ
โอ้พี่เลือดชัดมากอะแล้วเมื่อวานพี่ยกเวทในนั่นนะแขนพี่กลัวแขนตัวเองมากเลยอะเหมือนพวกซุปเปอร์ไซยาใช้เลือดปูด
โอ้จริงเหรอ
<laughs> เพราะมันเกร็งมากๆแล้วมันปูด
แบบนี้ไม่เห็นใช่ไหม
ยังไงมันก็นิดหน่อยแต่เมื่อวานคือปูดแบบปูดเลย <laughs> ตลก กล้ามแขนเริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มกลับมามีช่วงหนึ่งพี่ firm มาก มันเหี่ยวไปอยู่ช่วงหนึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว เราจะว่ายน้ำกันตอนไหนดี
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ สนุก วันเพื่อนวันอาทิตย์
ไปล้างมือก่อน
ไม่รู้เรื่องเลย หลับไปแล้ว
อยากนอนด้วย พี่เมย์